สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมษาแฟมิลี่ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ Roblox อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามก่อนไปดูด้วยนะคะ ณ เมือง Brookhaven RP อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ แม่จะมีอะไรมาบอกลูกพอดีเลยจ้า เรื่องนี้ลูกน่าจะเสียใจนิดหน่อย เรื่องอะไรคะคุณแม่ เรื่องของคุณชายโรเบิร์ตนะลูก คุณชายโรเบิร์ตคือใครเหรอคะคุณแม่ หนูรู้จักเขาอยู่นะคะ แต่หนูไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวลูกก็ได้เห็นแล้วล่ะจ้ะ และลูกก็จะได้เป็นคู่ชีวิตของเขาด้วย คุณแม่พูดอะไรคะ หนูไม่เข้าใจ แม่ติดหนี้เขาเป็นล้านๆ เพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าเทอมของลูก และแม่หาเงินจ่ายเขาไม่ได้ วันนี้ก็ขอทานไม่ได้เลย และที่แม่ไปยืมเขามา ก็เพราะเป็นคุณชายโรเบิร์ตที่รวยและเงินเยอะ แม่ก็อยากว่าจะพึ่งเขานิดหน่อย แต่พอแม่ยืมแม่ก็ไม่มีตังค์จ่ายเขา ทำให้แม่จะเข้าคุก นั้นแม่เข้าคุกแทนที่ลูกอ่ะจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับเขา ทำไมแม่ถึงไม่บอกหนูตั้งแต่ทีแรกอะว่าแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมให้หนู ก็แม่อยากให้ลูกเรียนไงจ๊ะ นะนะ เรียนเถอะ แต่จบสุดท้ายยังไง ลูกก็เรียนไม่จบ จบแค่ม.3 แต่ไม่เป็นไรนะลูก ต่อไปนี้ถ้าลูกแต่งงานกับเขา ลูกก็จะได้ไม่ให้แม่เข้า ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูยอมแต่งงานกับคุณโรเบิร์ต เพื่อที่จะไม่ให้แม่ได้เข้าคุก หนูรักคุณแม่นะคะ แม่ก็รักหนูจ้ะเมโลดี้ ขอให้หนูโชคดีนะจ๊ะ ต่อไปนี้ขอให้มีแต่คนดีๆ เข้ามาในชีวิตหนู ขอให้คุณโรเบิร์ตใจดีกับหนูด้วย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะคุณแม่ หนูจะไม่ลืมคุณแม่เลยค่ะ ลาก่อนนะลูก ขอให้ลูกโชคดีละจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ หนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณแม่ ว้าว นี่เมือง Brookhaven RP นั้นเหรอ ว่าแต่บ้านคุณโรเบิร์ตอยู่ไหนนะ ถามคนแถวนี้ละกัน อ้าว นี่ไง คุณคะ ว่ายังไงเหรอครับคุณ รู้จักบ้านคุณโรเบิร์ตหรือเปล่าหรือคะ รู้จักครับ อยู่ไม่ไกลเอง แค่ตรงไปแล้วก็จะมีทางขึ้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ครับ อ๋อค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ไปบ้านคุณโรเบิร์ตค่ะ เลิกกัน ได้ครับ ขึ้นมาเลยครับ ถึงแล้วครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ คุณโรเบิร์ต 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 คุณคะ ว่ายังไงครับ เข้ามาเลย ค่ะ ว้าว บ้านสวยจังเลย ฉันไม่เคยเห็นบ้านที่สวยแล้วก็ไม่เคยเข้ามาเลย โอ้โห ทีวีก็น่าดูอ่ะ อุ๊ย ฉันชอบไปหมดเลยอ่ะ อุ๊ย มีเตียงสองชั้น นี่มันห้องที่ฉันต้องการเลยนี่นา ว้าว ตรงนี้ก็ดีอ่ะ ว้าว ดีหมดเลย ฉันอยากได้ อุ๊ย ฉันชอบจังเลยอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านของเรา นั่งรอคุณโรเบิร์ตตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย นี่คุณ นี่คุณเหรอ นี่คุณโรเบิร์ตเหรอคะ อ่ะ ไหนๆก็มาเจอกันแล้วล่ะ นั้นคุณไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวผมจะพาไปกินข้างนอกอะ เดี๋ยวค่ะทุกคน เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ ถ้าอยากดูต่อ ให้ติดตามดูได้เลยนะคะ บ๊ายบาย